มา ตามพี่เมืองไปเร็ว เอาใส่ใส่ ใส่แว่นแล้วก็ตามพี่เมืองไป ไป โอ้โห ไปเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวกลับไป โอ้โห ไปเลยค่ะ บึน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  ไป อืม <laughs> อย่าระวังระวังระวังอย่าขี่แรง เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะ ไปไป โนโน อะไรเหรอคะ ดอกไม้
แม่ ตัวไม้มีแม่มด
หล่อลูก
ใช่มันจะมากัดน้องทำไมอะ
ป้าปะ ไม่เล่นหรอกผ้าไหมมาขี่จักรยานดีกว่าค่ะมาพี่เมืองมา ระวังอย่าขี่เร็วอย่าขี่เร็ว จะจะล้มน่ะ <laughs> ทันไหมทันพี่เมืองหรือเปล่านะ เอ้า รองเท้ามันใหญ่เกินไปหรือเปล่าลูก เอาคู่ใหม่ไหม ไม่เอาเหรอเอาคู่นี้เหรอคะ อืมไปสัน โอ้โห พี่เมืองมาแล้ว หลบสิ <laughs> โห อะไรคะ ไป <laughs> หืม โนโนไม่เล่นค่ะมันมีมดมดเอ้า เมืองไปไหน ทำไม เอาพี่เมืองไปไหนคะ หยุดหยุดหยุดไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่เมืองก็มาลูก นั่นไงพี่เมืองไปแอบอยู่ตรงนั้น เมืองไทยมาเร็วอย่าออกไปถนนครับ รถจะชน ไปเร็ว อ่ะ อุ้ย อ่ะยิ้มหวานกันค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ ขี่จักรยานประทันเขาแลนเอาปะนี่